88 Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา รีวิวเก้าอี้นะครับ ตัวนี้ 3 ตัว มันเป็นเก้าอี้ผลิตจากจีนนะครับผมของใหม่มือหนึ่งนะครับผมผลิตที่จีนนะ ที่ผมเอาเข้ามาขายเนี่ยเพราะว่าผมเองอ่ะ สั่งเข้ามาซื้อมา 1 ตัวก่อนซื้อตัวนี้มาสีแดงนะครับนี่ นะสีแดง แล้วลองนั่งเฮ้ยมันนั่งสบายนะครับนั่งสบายมากเอนลงไปอีกนะครับ แล้วก็นอน ได้เลยนะฮะ นี่ นะครับแล้ว เก้าอี้อ่ะตัวมันใหญ่นะครับใหญ่รับน้ำหนักได้ถึง120กิโลนะครับ120กิโลนะรับน้ำหนักได้นะครับแล้วก็นี่นะครับตรงนี้ มีเพิ่มขึ้นมาก็คือที่วางแก้วนะครับอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นที่วางแก้ว นะครับ3สีกว้างสบายตรงนี้มีฟองน้ำนุ่มๆนะครับไว้รองแขน นะนุ่มมากนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ดูที่ดีไซน์เห็นไหมฮะเห็นไหมครับดีไซน์ของเขามันจะไม่เหมือนกับพวกเก้าอี้งานแคมป์ทั่วๆไปครับที่มันเป็นเหล็กป้องกลมๆอะไรพวกนี้เห็นไหมอันนี้เป็นเหล็กแบนนะครับดีไซน์สวยนะครับสวย นะเวลาพับเก็บก็ง่ายมากนะครับผมนี่ พับขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีถุงมาให้ด้วยนะครับพับมาแบบนี้นะเนี่ยเก็บแล้วก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ กางออกนะครับผ้าเนี่ยครับตรงกลางนี่เป็นฟองน้ำนะเนี่ยชิ้นกลางนะครับแล้วก็เป็นรูระบายอากาศค่อนข้างดีนะครับไม่อับไม่ร้อนนะครับผมนะ มี3สีนะครับนี่มีถุงมาให้นะครับถุงก็มีที่สะพายนะครับถุงมีที่สะพายมาให้ นะขนาดเก็บแล้วเนี่ยความสูงของเขานะครับจะเหลืออยู่1 เมตร 10 เซนนะครับ1เมตร 10 เซนก็คือ110เซนติเมตรนะครับ110เซนติเมตรนะครับเห็นไหม ดูนะครับเล็กๆกระทัดรัดนะสะพาย นี่ เหมาะนะครับเวลาไปตั้งแคมป์ไปตกปลาหรือทำกิจวัตร นอกบ้านนอกสถานที่นะครับติดรถไว้พวกนี้นะครับผมนั่งสบายมากนะครับไปน้ำตกนะครับไปทะเลนะ ติดรถไว้ได้นะครับเอาไปนั่งด้วย เห็นไหมครับ ตัวใหญ่แข็งแรงนะคนอ้วนก็นั่งได้นี่ผมน้ำหนักประมาณสัก99ประมาณ90ไม่ได้ชั่งนะประมาณนี้ประมาณ90นะครับนั่งสบายมากเลยนะฮะนะแล้วก็ วัสดุเนี่ยวัสดุพวกนี้เป็นเหล็กแล้วก็เคลือบมาอย่างดีนะฮะไม่ให้เป็นสนิมนะครับผม ดูเห็นไหม ดีไซน์นะครับ เพราะว่าผมเองซื้อมาใช้ตอนแรกกะจะแค่ใช้นะครับแล้วมันโอเคนะครับผมก็เลยแบบเอามาสั่งมาขายเลยดีกว่านะครับเอามาขายเลยนะแล้วก็ขายราคาไม่แพงนะครับราคาเพียงแค่ตัวละ690 บาทแค่นั้นเองนะครับค่าจัดส่ง แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะ100 บาทนะครับนะจะส่งรวมเก็บเงินปลายทาง100 บาทนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับแต่ถ้าซื้อหลายๆตัวก็ขอบวกเพิ่มไปนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวไว้คุยกันหลังไมค์นะครับเอากี่ตัวกี่ตัวนะครับนะ สามสีนะครับตามชอบเลยนะครับผม